คลิปนี้นะคะต้องขอบอกว่าเป็นความรู้สำหรับ คนที่เป็นมือใหม่มาก ๆ เลยนะคะ ที่กำลังอาจจะเริ่มหัดทำตัวเอกสารด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอาจจะยังไม่เคยได้มีทักษะในเรื่องของการใช้คีย์บอร์ด การพิมพ์สัมผัสหรืออะไรมาก่อนอย่างนี้นะคะ หัวข้อที่ครูจะทำในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือครูจะมาบอกวิธีการพิมพ์ตัวอักษรยังไงนะคะ ทุกคนจะเห็นตัวอักษรที่เป็นภาษาไทยบนปุ่มคีย์บอร์ดนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม 1 ทีนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็คือเราจะพิมพ์สระอะนะคะ นั่นก็คือแสดงว่าถ้าเรากด 1 ครั้งเนี่ยตัวอักษรที่ได้มาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอักษรที่อยู่แถวล่างนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีแถวบนกับแถวล่างนะคะ แบบนี้ ตัวอักษรแถวบนกับแถวล่างอย่างนี้นะคะ วิธีการถ้าเกิดว่าเราต้องการจะพิมพ์ตัวอักษรแถวบนนะคะ อย่างตรงนี้นะคะยกตัวอย่างปุ่มเดิมเนาะก็คือตัวทอทงกับสระอะ ในกรณีที่เราต้องการจะพิมพ์ทอทง เราจะต้องทำยังไงนะคะ ให้เรากดปุ่มชิปค้างไว้แล้วก็ตามด้วยปุ่มปุ่มนั้นนะคะ ง่ายมากๆค่ะทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอสาระดีๆแบบนี้ก็กดติดตามเพจ Facebook ของครูเอาไว้นะคะ เพจ Nureeya เหล็มปานค่ะ ครูจะมีคลิปวิดีโอสาระดีๆแบบนี้มาให้คุณติดตามทุกวันค่ะ